สวัสดีท่านผู้ชมท่านฮะอยู่ผมเอง The Head Napper วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Resident Evil 2 นะฮะ <laughs> โอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า สำหรับผู้เล่นที่ยังไม่คุ้นเคยกับเกมแอคชั่นการช่วยเหลือผู้พลังชีวิตจำนวนหนึ่ง เลือกเลยอันนี้ <laughs> มึงเคยเล่นเนี่ย แล้วกูกลัวด้วย กลัว กูต้องมาเล่นจริงๆใช่ไหมกูกลัวผี ฟังนะเพื่อนผมจริงจังนะเออผมเชื่อนายพวกเชื่อจริงๆให้เราฟังเล่ามาเลย โอเคเมื่อคืนวันศุกร์ผ่านมาผมเดินเจอบาร์กลับบ้าน และมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาผมเธอแบบว่าเดินโซเซเลยล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวโอเคบอกมาตรงๆนะดื่มไปกี่แก้ว ไม่สิผมแทบไม่รู้สึกมาเลยโถไม่เอาหน้ากูอ่านไม่ทัน <laughs> ได้ไหม พวกคุณต้องเห็นตาของเธอจมูกของเธอทั้งหน้าดูเหมือนกำลังเน่าไปหมด เธอดูเหมือนศพเหมือนศพเดินได้
Sounds like my wife.
ผมไม่เคยเห็นแบบนั้นเลยตั้ง อ่านไม่ทันไอ้เหี้ย โอเคไหมอย่ายอมแพ้กับความกลัวใช่คุณเข้าใจถูกแล้ว เสียงทำไมเสียงมันแปลกๆวะเนี่ย
Just getting good.
เอาหน้าเพิ่งเริ่มเอง เมื่อกี้ผมอ่านไม่ทันนะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษกูไม่รอดแล้วเนี่ย โอ้
I need some sleep. Oh, shit.
โอ้ เหี้ยชนใครไปวะน่ะ เก็บซอมบี้เนี่ยวะไอ้เหี้ยก็น่าจะชน ชนตอมซอมบี้เออ อ่า ตัว ไม่นะ ไม่ไม่ โอ้
What do I do?
ทำยังไงดี
What am I gonna do?
ฉันจะทำยังไงดี หลังมึงอะหลังมึง โอเค แล้วเริ่มเป็นเอลิสนะฮะก็ เปิดเพลงฟังอยู่ ชิลจังเลย มาเติมน้ำมันวะ
No one's around.
ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ เติมน้ำมันฟรีไหมเนี่ยแปลกจัง ที่เสียงดังเลยในนั้นน่ะ โอ้ยเหี้ยเลือดเป็นกูกูไม่อยู่อะไรสัส อ๋อ แม่ง มองรอบๆอ่ะ โอ้ยสวัสดี
Hello?
สวัสดี
Anybody there?
มีใครอยู่ไหม โอ้โห ชิบหาย
Something's not right.
ปกติแล้ว มันก็ควรผิดปกติอ่ะ What? โอ้ มีเสียงดังตรงนั้นด้วยไอ้เหี้ย
You all right?
คุณโอเคไหม
Don't move.
เดี๋ยว ขยับ ตัวนะเดี๋ยวผมกลับมา
I'll be back for you.
อุ้ย
Officer, you need help?
ขอไปผมจัดการได้ โอ้โห เฮ้ยไปเขาเดี๋ยวนี้นะสัตว์ ช่วยด้วย โอ้โห โอ้ สัตว์
Freeze! I'll shoot! The hell?
อืม ไม่ตายอีก
Bastard.
โอ้โห เอาไงดีทีนี้กู สวัสดี ไปละไอสัตว์กูไม่อยู่ละ <laughs> กูไม่อยู่ละหนึ่งอะ
Hey, what are you doing?
เชี่ยเอาไงดีเนี่ยกู ไอ้ยกูทำไร อ๋อ โอเค กดแท็บเปิดที่เก็บของ โอเคกูเข้าใจกูเข้าใจกูเข้าใจแต่มึงเอาเสียงเพลงที่ออก ไปได้โอ้ยสัตว์เลย
No way.
มึงไม่ตายได้ไงวะ
This can't be.
เออเออเออกูรู้แล้วกูรู้แล้ว โอ้โหไอ้สัตว์
What the?
อืม กูวิ่งผ่านเลยแล้วกัน อุ้ยเชี่ย เออ
Don't shoot!
Get down!
อืม
You all right?
Yeah, I think so.
ว่าไงนะขอบคุณ
Thanks.
You can thank me later. When we're safe.
ไว้เราปลอดภัยเราค่อยคุยกันนะ
Holy shit.
โอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
Come on! Get in! Hold on.
เหี้ยมันมาเยอะจังวะ
What the hell is going on?
I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station.
ผมว่าจะมีสถานีตำรวจจะมีคำตอบ
Wait, you're a cop?
เดี๋ยวนะคุณเป็นตำรวจเหรอ
Yeah, Leon Kennedy.
ใช่ เอลแคนดี้ส่วน
You are?
Claire.
คุณคือแค ลร์เรดฟิล
Claire Redfield.
อ่านถูกเหรอ
You live around here?
No.
เขาอยู่แถวนี้เหรอเปล่าฉันมาตามหาพี่
Looking for my brother.
ชายเขาเป็นตำรวจเหมือนกัน
He's a cop too.
Well, it's a good thing we found each other.
อ๋อดีนะที่เราเจอกัน
I don't know what to expect anymore.
ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรอีก เมือง แคปคอม โอ้ Resident Evil 2 เปิดฉากนี้เลยอะ พลเมืองทุกคนโปรดฟังให้ดี เนื่องจาก การเกิดระบาดไปทั่วเมือง เราขอแนะนำให้คุณไปหลบสถานีตำรวจและคูนซิตี้ เราจะแจกอาหารอุปกรณ์แพทย์ให้ ทุกคนตามที่จำเป็น
God, this is so unreal.
พระเจ้าช่วยเหนือจริงมาก
Police station's not much far away.
สถานีตำรวจอยู่ไม่ไกล แล้วพวกเขาคงจะรู้อะไรสักอย่าง
You know something.
Yeah, but
ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดเหลือ
what if we're the only ones?
แค่เราล่ะ
What if there's no survivors?
ถ้าเกิดไม่มีใครรอดแล้ว
There's survivors.
ไม่ต้อง ต้องมีคน รอด
It's a big city.
นี่เป็นเมืองใหญ่ต้อง มีสิ
There has to be.
ไอ้เหี้ยรถติดอีก
Looks like we're walking from here.
สงสัยผมต้องจอดที่นี่แล้ว โอ้ยเหี้ยแดกกันอยู่ด้วยไอ้สัส
More like running.
ต้องวิ่งไปมาก กว่า
Yeah, good call.
ใช่ความคิดที่โอ้โหไอ้สัตว์ มาจากไหนเนี่ย
Leon, we gotta back up.
อ๋อรถพ่วงเมื่อกี้นี้นี่วะ โอ้โหเหี้ยเขาแม่งโดนกัดมาด้วยวะ
Shit. There, get out. Get out now!
ออกไปไม่ได้วะ <laughs> ซอมบี้บังไว้เหรอ เหี้ย น้ำมันรั่ว ไอ้กูตายแล้วมั้งล่ะ อุ้ย
Oh no.
ไม่นะ โอ้โห ชิบหายใส่กระดูกหักแล้วไอ้เหี้ย
Claire! Claire, you okay?
โอเคคุณโอเคไหม
Yeah, I'm alright.
รอดปะ
How about you?
โอ้โห
Can't stay here. It's not safe.
ผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้มันไม่ปลอดภัยไปก่อนเลยแล้วเจอกันที่สถานี
I'll be there.
สถานีอยู่ไหนล่ะไอ้สัส
This is out of control.
โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god สถานีอยู่ไหนวะ
Shit. It's everybody. They've all turned.
ทางนี้ดีนะที่กูเริ่มเข้าเกมมาเริ่มเล่นอยู่นิดนึง โอ้ย
There it is.
สวัสดี
The station.
ไปกูไม่มีสติขนาดนี้นะ โอ้ โหกระสุนมี4 นัด
Hello? Is anybody here?
สวัสดี มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่อ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ต้องเปิดอ่านนี่ใช่ไหม อุ้ยกระสุน6 นัด อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ นี่ ชักแม็กกันเลยอันดับแรกนี่กับ10 นัด ลีออน บันทึกหนึ่งสถานีตำรวจ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อห้องเก็บที่เก็บของ อ๋อ กล้องวงจรปิด
There has to be someone here.
ที่นี่ต้องมีคนสักคนสิ นี่ไง
Not good.
แย่แล้ว
David! Marvin!
เดวิดมาวินอยู่ไหน
Found a way out! It's in here!
ฉันเจอทางออกแล้วอยู่นี่
Send reinforcements!
โอ้ ส่งกำลังเสริมมาถงทางเดิน
I gotta find that guy.
ต้องหาผู้ชายคนนั้น กด M เพื่อดูแผนที่ การใช้ประโยชน์จากแผนที่ หน้าจอแผนที่จะมีเพียงบอกตำแหน่งปัจจุบันคุณ กับสิ่งรอบๆ แต่ยังแสดงให้เห็นตำแหน่งที่สำคัญและไอเทมพบแล้วแต่ยังไม่ได้เก็บ เครื่องพิมพ์ดี Keep up โอ้ยแล้วกูต้องก้มลงไปอีก
Okay.
โอเค คืออะไรอ่ะ เหี้ยอะไรก็ไม่ได้กูไม่รู้ข้อมูลเหี้ยอะไรสักอย่าง เล่นก็ไม่เป็นสัตว์เด้ย ทำได้เออกูทำได้กูหวังว่าจะทำได้ บอกว่าศพจะไม่ลุกขึ้นมานะ กระสุนใส่ได้12นัดโอเค โอ้ยเสียงดังขนาดนี้แม่ง คงมาต้องไหนละ
Jesus.
พระเจ้า
Open up!
เปิดสิเดี๋ยวเข้า
Open up! Open this goddamn door! I'll get you out!
เปิดเอง แป๊บนึงกำลังเปิดให้ ช่วยด้วยขอร้องละส่งมือมา
I got you.
ผมช่วยเอง
Give me your other hand.
ส่งมือมาเข้า โอ้ยเหี้ย อดทนไว้ ไอ้สัตว์ คราวนี้อดทนไว้ไอ้สัตว์ โอ้โห ให้ตายเหอะ พระเจ้าช่วย โอ้โห ตายแล้วนี่ ไอ้สัส สมุดของเจ้าหน้าที่ อ่ะ ของเจ้าหน้าที่ ปริศนาอีกแล้ว แล้วกูเป็นคนโง่เลยนะประเด็น กลับไปที่โรงพัก สวัสดี สัตว์ไปไม่ได้ ล้มเถอะ มึงล้มสักที อุ้ยเชี่ยอะไรวะ โอ้สัตว์
Jesus!
เว้ย
They're everywhere!
เฮ้ยมึงอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้กู มึงก็ด้วยอีกคนไอ้แก่ กูกลัว กูกลัว ไปละไอ้เหี้ย ไม่อยู่ละ สัตว์เอ้ย ชิบหายมึงยัง <laughs> เอ็ด โอ้ดีนะยังไม่กัดกู ลืมไป ไอ้นี่แม่งพระเอกเนี่ยวะ <laughs> โอ้ย ยังมีคนรอดอีกเหรอ คนปลอดภัยแล้วสำหรับตอนนี้นะ
Thanks.
ขอบคุณ
Marvin Branagh.
มาวินบาร์
Leon Kennedy.
เลียเคนดี้
There was another officer I couldn't.
เคนเนดี มีเจ้าหน้าที่อีกคนผมไม่สามารถ
Here.
มาสิ โดนกัดมาด้วยปะเนี่ย
I'm sure you did what you could, Leon.
ผมมั่นใจว่าคุณทำได้
Does anyone know what started this?
มีใครรู้ไหมว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น
Not a clue.
ไม่รู้เลย
But honestly, all you need
แต่บอก ตามตรง คุณต้องรู้ว่าจะกลืนกินทั้งหมดถ้าคุณไม่ระวังตัว
Yeah, well, I was supposed to start last week, and I got told to stay away.
ที่จริงผมต้องเริ่ม งานเมื่อสัปดาห์ก่อน
I wish I'd come here sooner.
ถ้าผมไม่ได้มาเร็วกว่านี้
You're here now, Leon. That's all that matters.
ตอนนี้คุณอยู่นี่แล้วลีออน แค่นี้
Okay, Lieutenant,
โอเค
I'm ready.
ผู้หมวดผมพร้อมแล้ว
Hopefully you'll be able to find a way out of the station.
หวังว่าคุณจะหาทางออกจากสถานีได้
That officer you met
เจ้าหน้าที่ทุกคนพบหน้า
Elliot. He thought this secret passageway might do the trick.
เขาคิดว่า ทางเดินลับ อาจจะใช้ได้
This is good news.
เยี่ยมเลยเราจะได้ พา
We can get you to hospital.
ไปโรงพยาบาล
No,
ไม่สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ไม่ใช่
I am not.
ผม
Lieutenant, I'm not just gonna leave you here.
ไม่ผู้หมวด
I'm giving you an order, rookie.
เป็นคำสั่งของเด็กใหม่คุณต้องเอาตัวรอด
You save yourself first.
ให้ โอ้ย
I'd come with you, but I just slow you
ผมก็ อยากไปนะ แต่เดี๋ยว
Now,
เอานี่ไป
you'll need this.
I can't take Stop.
ผมรับไม่ได้หยุดซะ
And don't make my mistake.
และอย่าทำพลาดเหมือนผม
If you see one of those things,
ถ้าเห็นเจ้าพวกนั้นแล้วก็ ใส่เครื่องแบบหรือไม่ใส่
uniform or not,
ห้าม ลังเลเด็ดขาด
do not hesitate. You take it out,
กำจัดมันซะ
or you run.
ไม่ก็เพ่นเข้าใจไหม
Got it?
Yes, sir.
ครับผม โอ้ย ขันไว้อีก มีสั้น จะ เล็งอ่ะฮะ ติดตั้ง จอที่เก็บของเพื่อใช้งานมีด จะเก่า ลงเรื่อยๆเมื่อใช้งาน และจะหักเหมือน เมื่อมาตอน วัดหมดลง กวานไม่ออกใช่ไหม เล็งฟันใช้ตอบโต้ศัตรูได้เมื่อถูกศัตรูจับและ จะเก็บคืนได้หลังจาก ปราบศัตรูได้แล้วโอเค กลัวไปใช้ปืนวะ นี่ไงสัตว์เสียหนึ่งนัดฟรีเลย ไม่จะเอามา มา จะเอาลากมาอยู่ตรงเนี้ย ลากไม่ได้เหรอมึง บ้าเปล่าไอ้ชาย โอ้ไอ้เชย เป็นหนึ่งนัดฟรีสัตว์ ก็ใช้ได้แค่ปืนพกเลยไอ้เหี้ยไป โอเคผมขอจบผ่านไปแค่นี้ก่อน โอเคเดี๋ยวค่อยเริ่มเนื้อเรื่องนะฮะก็ขอจบไปแค่นี้ก่อน โอเคฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะฮะก็ ผมว่าผมจะอ่านภาษาไทยทันนะฮะเหมือนฟังไม่รู้เรื่องเลย ขออภัยด้วยฮะก็อย่าลืมกดติดตามด้วยไปละ